สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่องฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ บรรยากาศหน้าร้านครับ ขายปุ๋ยนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ บรรยากาศดีนะครับ กับบรรยากาศช่วงสายๆนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ อ่า ลูกค้าก็เอาปุ๋ยเรื่อยๆนะครับ ปุ๋ยขายดีมากนะ โดยเฉพาะยูเรียครับ ยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ครับ ตากระต่ายครับ ทั้งขายดีทั้งขึ้นดีเหลือเกินนะครับ ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ จาก เจ็ดร้อย กว่าบาท ตอนนี้ แปดร้อย กว่าบาทครับ ขึ้นไป หนึ่งร้อย บาทแล้วนะครับ สุดๆไปเลย เห็นว่าจะขึ้นไปอีกถึง เก้าร้อย นะครับ ก็แปลกเนาะ ยิ่งขายดียิ่งยิ่งขึ้นราคาเนาะ เหมือนน้ำมันนะครับ เหมือนน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ช่วงนี้คนใช้ใช้ดีก็ขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นลอยตัวเลย สี่สิบ บาทแล้วนะ เออ ไม่รู้เป็นอะไร อ่ะ อันนี้มีปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีนกปากห่าง นี่ครับ ลูกค้าเรียกร้องมานี่ นกปากห่างนะครับ อันนี้จะใส่รอบสองนะครับ อันนี้ สิบแปด สี่ห้า เอาเบียร์มาส่งครับ แปดสี่ห้า แล้วก็หัววัวมงกุฎนะครับ ที่เดิมเลย ไม่มีเครื่องพ่นยาพ่นปุ๋ยนะครับ ก็จะลงทีละ ลงลงทีละสองเครื่องนะครับ ทีละสองเครื่อง ส่วนเครื่องตัดหญ้าก็จะลงเยอะหน่อยนะครับ ประมาณสิบกว่าเครื่องครับ นี่นะ ซี โอ มาครับ อ่ะ ปุ๋ยเราก็ออกเรื่อยๆครับ แต่วันนี้ปุ๋ยจะเข้าอีกนะครับ ปุ๋ยจะเข้าอีก อันนี้เครื่องตัดหญ้านะ เครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ตัวขายดีนะ น่าจะขายได้แล้ว ยี่สิบ เครื่องนะครับ อันนี้สั่งมาเพิ่มนะครับ <laughs> ได้ราคาพิเศษก็เลยสั่งมาพี่ สั่งมาเยอะหน่อย สั่งเยอะก็ราคาถูกนะครับ ก็เอามาขาย ก็มีทุกอย่างครับ มีทั้งอะไร มีทั้งหัวเครื่อง มีทั้งแกนนะครับ เราก็แยกอะไรขายด้วยนะครับ ขาย ขายเฉพาะแกนก็ได้ ขายเฉพาะเครื่องก็ได้นะ บางคนบอกว่า อ่า เครื่องยังดีแต่แกนมันเสียนะครับ แล้วก็แยกขายได้นะครับ อ่า เพื่อความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ประหยัด ให้กับลูกค้า นี่กำลังประกอบ เสร็จละจะเสร็จแล้วนะ ของเพิ่งมาถึงนะครับเมื่อเช้า พากันเร่งประกอบ อ่าประกอบเสร็จก็จะห้อยไว้อย่างนี้นะครับ นะปุ๋ยก็จะออกเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะ นี่ครับ เครื่องพ่นยาเราจะ เน้นเน้นยี่ห้อ อ่ารุ่นเจ็ดหกเจ็ด นะครับที่ขายดีเจ็ดหกเจ็ดจะเป็นทองเหลือง นะ เป็นทองเหลืองแท้นะครับ เป็นสองจังหวะ ลูกค้ามาเอาปุ๋ยแล้วครับ แป๊บเดียวหมดอีกแล้ว นี่นะครับ นี่ก็ จะจะเที่ยงแล้ว เหมือนเดิม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขายปุ๋ยก่อน เอากระต่ายหน่อยสิ มงกุฎเอาไหม
มงกุฎเลย
ตายสี่กระสอบ ครับ
เอายูเรียกระต่ายเบาละ
แปดร้อยแปดสิบครับ
เรื่องที่เบา
สอง ใส่ซาเล้งสองใส่ กระบะสี่ ไหนรถใหม่อ่ะ โอ้คันนี้เหรอ ตอนเดียว
ตลาดของพี่
เมื่อวานห้าสิบกระสอบเหลือแค่นี้ครับ แล้ววันนี้เข้าอีก เข้าอีกร้อยกระสอบ หนักนะครับห้าสิบกิโล ถ้าคอไม่แข็งคอหักได้ ยกจนหัวหมุนครับ พันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท สองกระสอบ ประกอบได้กี่เครื่องแล้วหมดแล้วป่ะ เหลือก้านไว้อันหนึ่งด้วย นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับในแต่ละวัน นะครับก็จะวุ่นๆนิดนึง ช่วงนี้ก็เกี่ยวกับปุ๋ยนะครับปุ๋ย วัสดุก่อสร้างก็มีบ้างนะครับ ประปราย ก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ
ยาวไว้
อ่ะ
ไว้ข้างนี้ด้วยก็ได้ไว้ข้างหน้าด้วยก็ได้
เดี๋ยว
มันสิบห้าเนาะ ไว้ตรงไหนก็ได้ที่ว่ามันไว้พอประมาณนี้จะ นี่นี่เออแกสบายดีสามพันห้า
นู่นนู่นอยู่กับพี่นิ่ม นิ่มตังเขายัง
สามพันห้าเขาแล้ว
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามนะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์ครับสวัสดีครับ